คุณรู้ไหมว่าผมมีความสุขมากขนาดไหน
อืม แหม อยู่กับฉันนี่ไม่ต้องโรแมนติกขนาดนี้ก็ได้ค่ะ
จริงผมมีความสุขมากจริง
นี่ เดี๋ยว นี่รู้ไหม คุณเนี่ยทำตัวไม่เหมือนเป็น CEO เจ้าของธุรกิจพันล้านเลยนะ
ก็ใครอ่ะ ใครที่พาผมย้อนอดีตกลับไปเป็นหนุ่มอีกครั้งเนี่ย มันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละ
นี่ ถ้าฉันทำให้คุณกลับมารู้สึกว่าเป็นหนุ่มอีกครั้งเนี่ย ทำไมอะคะ ทำไมไม่ลองใช้วัยหนุ่มของคุณเนี่ย ไปพัฒนาบริษัทให้เข้ากับเทรนด์ในปัจจุบันล่ะ
ตอนนี้ผมไม่สนอะไรทั้งสิ้นแล้ว อยากหยุดเวลาไว้ตรงนี้ แล้วก็อยู่กับคุณไปเรื่อยๆ
คุณชุมหลาย
ทำไมอ่ะ ไม่เชื่อผมเหรอ
ก็ มันก็เชื่อยากนะคะ ว่าอะไร ที่ ฉันทำให้คุณมีความสุขนักหนา
ผมอาจจะมีแต่ความทุกข์มั้ง นี่ไง พูดปั๊บ ความทุกข์ก็พุ่งเข้าหาเลย
ฉันว่า คุณควรจะรับสายนะคะ
จะให้มาขวางความสุขเราทำไมอ่ะ
แต่เขาเป็นภรรยาคุณนะ คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไม่รับสายเขานะคะ
มีอะไร
คุณอยู่ที่ไหน
ประชุมดึกก็นอนคอนโด มีอะไรเปล่า
คุณอยู่คนเดียวหรือเปล่า
ถามงี้หมายความว่าไง
อ๋อ ฉันลืมไป ฉันขอโทษ คุณเคยบอกฉันว่า คุณจะไม่เอาอีตัวหน้าไหนเข้าคอนโด
นี่ไปเครียดอะไรมาอีกเนี่ย เนาะ อ้าว อยากระบายความเครียดแล้วก็ระบายมา ผมเหนื่อยอยากพัก
ฉันก็แค่จะบอกคุณว่า พรุ่งนี้คุณอย่าลืมไปรับลูกด้วยละกัน
ไม่ต้องมาสั่งให้ผมทำอะไรได้ไหม
ฉันกลัวว่าคุณจะยุ่ง จนลืม
ต่อให้ผมยุ่งแค่ไหนยุ่งเรื่องอะไรยุ่งกับใครผมก็ไม่ลืมลูกไหม
ฉันก็หวังว่าคุณจะทำให้ได้อย่างที่คุณพูดก็แล้วกันนะ
อ้าว คุณจะไปไหนอ่ะ
เกรงว่าความสุขของวันนี้คงต้องแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้ ก็ดึกมากละ
ก็ไม่เห็นต้องกลับนี่ ผมคิดว่าคุณจะค้างที่นี่
จะค้างทำไมล่ะคะ บ้านฉันก็มีนะ
ไม่เอานะ ปกติเวลาคุณไม่อยากกลับบ้านคุณก็นอนโรงแรมนี่ ก็นอนที่นี่แหละ นะ นะ
แต่ที่นี่ไม่ใช่โรงแรมนะคะ อันที่จริงเนี่ยมันก็จริงอยู่นะเวลาฉันเบื่อเบื่อเนี่ยฉันก็ชอบไปเปิดโรงแรมแล้วก็นอนค้าง แต่สำหรับฉันแล้วเนี่ย ฉันไม่มีวันนอนค้างบ้านใครเด็ดขาดค่ะ ฉันว่าคุณเองอ่ะก็น่าจะกลับบ้านเนอะ ถ้าภรรยาของคุณจะโทรมาตามแบบนี้
ประชดผมเหรอ ประชดต่อ
เปล่า เปล่าเลยฉันพูดจริง ถึงแม้ว่าฉันจะทำให้คุณ ลืมไปได้ชั่วขณะว่าคุณมีภรรยาแล้วเนี่ย แต่มันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงความจริงอะไรเลยนะคะ เอาไว้ เราเจอกันอาทิตย์หน้านะคะ ฉันจะกลับไปคิดไอเดียพัฒนาธุรกิจมาเสนอคุณ ยินดีที่ได้ร่วมงานกับคุณนะคะ
หากผู้หญิงที่อ่อนแอเจ้าน้ำตาไม่เหมาะกับฉัน ต่อให้ฉันจะเป็นจะตายมันก็คงไม่น่าสงสารเท่าไร เจ็บแค่ไหนได้แต่คอยห้ามน้ำตาไม่ให้มันไหล อยากจะร้องสักเท่าไรปวดร้าวสักเท่าไร ต้องกลืนน้ำตาลงไป